เรื่องราวที่จะนำทุกท่านไปร่วมรับชมรับฟังกันในตอนนี้ ชื่อเรื่อง คดีปริศนา ตอน ห้องลับรีสอร์ทหรู สายหมอกขาวโพลนปกคลุมไปทั่วบริเวณรีสอร์ท เสียงล้อรถกระเด้งกระดอนบนถนนลูกรังที่ทอดตัวคดเคี้ยวขึ้นไปมาตามเนินเขา รถเก๋งสีขาวคันหนึ่งค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านซุ้มประตูไม้เก่าที่มีป้ายสลักชื่อ รีสอร์ทหมอกขาว ด้วยตัวอักษรโค้งมนแบบโบราณสวยงาม แพรวาหญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี เจ้าของวันเกิดในวันนี้ นั่งอยู่เบาะหลังพร้อมกับนุชเพื่อนสนิทของเธอตั้งแต่สมัยที่เรียนมหาวิทยาลัย ส่วนแอนและพลอยนั่งอยู่ด้านหน้า ทั้งสี่คนตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อได้เห็นบรรยากาศของรีสอร์ทที่ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากเทพนิยายย้อนยุคโบราณ รีสอร์ทหมอกขาวตั้งอยู่บนเนินเขาสูง ในจังหวัดทางภาคเหนือโซนตะวันออก เรือนพักสไตล์โคโลเนียลสีขาวครีม ตั้งเรียงรายท่ามกลางสวนดอกไม้ที่ถูกจัดแต่งอย่างประณีตสวยงาม ต้นไม้ใหญ่อายุหลายสิบปีให้ร่มเงาแผ่คลุมทั่วบริเวณ สร้างบรรยากาศทั้งร่มรื่นและลึกลับในเวลาเดียวกัน ขณะที่พวกเธอทั้งสี่กำลังขนกระเป๋าลงจากรถ ป้าสร้อย แม่บ้านของรีสอร์ท หญิงวัยกลางคนรูปร่างผอมบาง ผิวขาวซีด สวมชุดแม่บ้านสีเทาเข้ม เดินออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะซ่อนบางอย่างไว้ เธอพูดพึมพำกับตัวเองเป็นระยะ สายตาเหม่อลอย ราวกับกำลังจมอยู่ในห้วงความคิดบางอย่าง คุณชายธนกฤษ เจ้าของรีสอร์ท วัยสามสิบปีเศษ ร่างสูงโปร่งในชุดสูทสีเทาเข้ม ปรากฏตัวที่ระเบียงชั้นสองของตัวอาคารหลัก ดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองมายังกลุ่มแขกใหม่อย่างพินิจพิเคราะห์ ก่อนจะเดินหายตัวเข้าไปในอาคารอย่างรวดเร็วหลังจากนั้น หลังจากที่ทั้งสี่เข้าพักในห้องที่จัดไว้ให้ นุชเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เสียงสะอื้นแผ่วเบาดังมาจากห้องใต้ดินที่ถูกปิดล็อกด้วยโซ่หนาเมื่อเธอเดินผ่าน แต่เมื่อพยายามที่จะเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว แพรวาเองก็พบเรื่องน่าสงสัย เมื่อเธอเดินสำรวจรอบๆรีสอร์ท และบังเอิญเปิดประตูห้องเก็บของที่ไม่ได้ล็อก เธอพบรอยเลือดเก่าๆ เป็นคราบสีน้ำตาลแดงฝังลึกอยู่ตามซอกไม้ของพื้นห้อง แม้จะพยายามบอกตัวเองว่า อาจเป็นเพียงรอยสีหรือน้ำยาบางอย่าง แต่สัญชาตญาณของเธอก็บอกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอน ค่ำวันนั้นฝนเริ่มตก สายฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุดเม็ด ท่ามกลางความมืดและเสียงฟ้าร้อง พลอยเริ่มมีอาการแปลกๆ เธอพูดน้อยลง สายตาของเธอเหม่อลอย และบ่อยครั้งที่เธอยืนนิ่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น จนกระทั่งช่วงดึกของวันนั้น เมื่อฝนตกหนักที่สุด พลอยก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าเปียกน้ำบนพื้นไม้ที่ทอดยาวไปจนถึงประตูหลัง และหายไปในความมืด เพื่อนๆที่เหลือเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านในอากาศ ความกลัวและความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของพวกเขา ทั้งสามคนเริ่มตระหนักว่าการเดินทางมาฉลองวันเกิดครั้งนี้ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว มากกว่าที่พวกเธอจะจินตนาการได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มด้วยเมฆฝน ครอบครัวของพลอยได้รับการติดต่อ และครอบครัวของพลอยก็รีบเดินทางมาแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่ แต่ตำรวจในพื้นที่กลับดูไม่ค่อยจะกระตือรือร้นมากนัก พวกเขาบอกเพียงว่า นี่เป็นเรื่องปกติที่นักท่องเที่ยวมักจะหลงทางในป่าและกลับมาเองในวันรุ่งขึ้น นุชซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพลอยนั่งกอดเข่าอยู่ในห้องพัก สายตาของเธอจับจ้องไปที่โทรศัพท์มือถือ เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะกดโทรหาเบอร์ที่เก็บไว้นาน เบอร์นั้นคือเบอร์ของผู้หมวดนภาพัฒน์หรือหมวดพัฒน์ ร้อยตำรวจตรีหญิงนภาพัฒน์หรือผู้หมวดพัฒน์ เป็นตำรวจจบใหม่วัย ยี่สิบแปด ปี เธอเพิ่งจบการศึกษาจากหลักสูตรนายร้อยอบรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเข้าประจำการที่กองปราบปราม เธอเป็นรุ่นน้องของนุชสมัยเรียนมัธยม แม้เพิ่งจะรับตำแหน่งได้ไม่นาน แต่ความมุ่งมั่นและสัญชาตญาณของหมวดพัฒน์ ก็มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในตัวของเธอ มีอะไรผิดปกติกับที่นี่ ผู้หมวดนภาพัฒน์พูดขณะที่เดินสำรวจรอบรีสอร์ท ดวงตาคมกริบของเธอสังเกตทุกรายละเอียด ตั้งแต่รอยขูดบนผิวผนัง ไปจนถึงกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่แรงกว่าปกติในบางจุด การสอบปากคำเริ่มต้นขึ้น คุณชายธนกฤษเจ้าของรีสอร์ทนั่งอยู่ในห้องรับแขก ท่าทางของเขาสุขุมและมั่นใจเป็นที่สุด เขาเล่าประวัติของตัวเองอย่างคล่องแคล่ว แต่ผู้หมวดพัดสังเกตเห็นความไม่ปกติบางอย่าง โดยเฉพาะเมื่อเธอถามถึงอดีตของเขาก่อนที่จะมาเปิดรีสอร์ทแห่งนี้ ดวงตาของคุณชายธนกฤษจะหลบต่ำลงเล็กน้อย และนิ้วมือของเขาจะเคาะโต๊ะเป็นจังหวะอยู่เรื่อยๆ ป้าสร้อยเองก็มีพฤติกรรมที่น่าสงสัยไม่แพ้กัน เธอมักจะพูดวกวนและสับสน ทุกคนต้องได้รับการชำระล้าง ทุกคน ป้าสร้อยพึมพำระหว่างการให้ปากคำ สายตาของเธอเหม่อลอยไปที่ภาพเก่าๆ บนผนังอยู่ตลอดเวลา ระหว่างที่การสืบสวนดำเนินไปนั้น แพรวาได้พบกับลุงเดช คนสวนของรีสอร์ทวัย หกสิบ ปีเศษ ที่ทำงานที่รีสอร์ทแห่งนี้มานานกว่า สิบห้า ปี ลุงเดชดึงแพรวาไปคุยที่มุมของของสวน สีหน้าของชายชราดูหวาดกลัว ที่นี่ไม่ปลอดภัย ลุงเดชกระซิบเสียงสั่น มีอุโมงค์ใต้รีสอร์ท ผมเคยเห็นมา แต่ก่อนที่ลุงเดชจะพูดจบ เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังเข้ามาใกล้ ทำให้ชายชรารีบผละจากไป ด้วยความอยากรู้ แพรวาตัดสินใจย่องลงไปสำรวจห้องใต้ดินในช่วงค่ำของวันนั้น เธอพบประตูเหล็กที่ซ่อนไว้หลังตู้เก็บของเก่า แต่ขณะที่กำลังจะเปิดประตู เงาดำทะมึนก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของเธอ มือหยาบกร้านคว้าไหล่ของเธอไว้ ในขณะที่แพรวากำลังจะร้องนั้น มือข้างหนึ่งก็ยกมือปิดปากเธอเอาไว้ เงียบ เสียงกระซิบของลุงเดชดังขึ้น รีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาดึงตัวแพรวาออกมาอย่างรวดเร็ว และพอดีกับที่ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินลงมาตามบันได คืนนั้นทุกคนต่างนอนไม่หลับ คำเตือนของลุงเดชและการหายตัวไปของพลอยทำให้บรรยากาศในรีสอร์ทหมอกขาวหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม เสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างฟังดูเหมือนเสียงกระซิบ และทุกเงาที่เคลื่อนไหวในความมืดล้วนซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ แสงแรกของวันใหม่เริ่มสาดส่องผ่านหมอกหนาที่ปกคลุมรีสอร์ท ลุงเดชนัดพบกับผู้หมวดนภาพัฒน์และแพรวาที่โรงเก็บอุปกรณ์ทำสวนเก่าๆ ห่างจากตัวอาคารหลักไปพอสมควร ใบหน้าเหี่ยวย่นของชายชราดูหนักอึ้งด้วยความกังวล เขาปิดประตูโรงเก็บของอย่างแน่นหนา ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เก็บงำมานานหลายปี ผมทำงานที่นี่มาสิบห้าปีแล้วครับ ลุงเดชเริ่มต้น น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ และผมได้เห็นมันมาตลอด เสียงกรีดร้อง เสียงร้องไห้ และคนที่หายตัวไป ลุงเดชหยิบสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ภายในมีบันทึกวันที่และรายละเอียดของเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในรีสอร์ทหมอกขาวแห่งนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผู้หมวดนภาพัฒน์พลิกอ่านสมุดบันทึกอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เมื่อพบว่ามีนักท่องเที่ยวหลายคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ทุกครั้งตำรวจในพื้นที่จะปิดคดีด้วยข้ออ้างว่าเป็นการหลงทางในป่าหรือออกจากพื้นที่ไปเอง มีอุโมงค์ลับอยู่ใต้รีสอร์ท ลุงเดชกระซิบ มันเชื่อมต่อกับกระท่อมเก่าในป่าลึก ผมเคยเห็นคุณชายธนกฤษเดินออกจากนั้นตอนดึกๆหลายครั้ง บางครั้งก็มีเสียงแปลกๆดังมาจากใต้ดินครับ ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังวางแผนสำรวจอุโมงค์ลับที่ลุงเดชให้ข้อมูล เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง นอกโรงเก็บของ ทันใดนั้นป้าสร้อยก็เดินมาที่ตรงประตู สายตาของเธอดูวาวโรจน์ผิดปกติ อย่าไปยุ่งกับสิ่งที่พวกเธอไม่เข้าใจ ป้าสร้อยพูดเสียงเครียด บางอย่างควรถูกฝังไว้ใต้ดินตลอดไป แต่ผู้หมวดนภาพัฒน์ไม่ยอมถอย เธอและลุงเดชเริ่มสำรวจใต้รีสอร์ทอย่างละเอียด จนในที่สุดก็พบกับประตูลับที่ซ่อนอยู่ข้างหลังชั้นวางไวน์เก่าๆ เมื่อเปิดออก พวกเขาพบว่ามีอุโมงค์แคบๆที่ทอดยาวเข้าไปในความมืด กำแพงอุโมงค์เปียกชื้นและมีคราบเลือดเก่าๆที่ติดอยู่เป็นระยะระยะ ระหว่างที่พวกเขาสำรวจอยู่นั้น พวกเขาก็พบหลักฐานที่เชื่อมโยงคุณชายธนกฤษกับการหายตัวไปของนักท่องเที่ยวหลายคน ทั้งรูปถ่าย เครื่องประดับ และเอกสารส่วนตัว แต่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือการค้นพบห้องลับที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายของเหยื่อก่อนและหลังการฆาตกรรม เย็นวันนั้น ขณะที่ผู้หมวดนภาพัฒน์กำลังรวบรวมหลักฐาน เธอบังเอิญพบสมุดบันทึกของป้าสร้อยที่ตกอยู่ใกล้ห้องพักของเธอ ข้อความในนั้นทำให้ผู้หมวดพัฒน์ต้องชะงัก เมื่อบันทึกฉบับดังกล่าวมีรายชื่อของผู้ที่ต้องถูกกำจัด พร้อมกับรายชื่อนักท่องเที่ยวที่หายตัวไป และชื่อของพลอยก็อยู่ในนั้นด้วย หมอกเย็นเริ่มคลืบคลานเข้าปกคลุมรีสอร์ท ความจริงที่ค่อยๆถูกเปิดเผยนั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าที่ทุกคนคาดคิด แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ยังมีความลับที่มืดมนกว่านี้รอการเปิดเผย และเวลากำลังจะหมดลงสำหรับพลอย หากพวกเขาไม่สามารถหาตัวเธอได้ทันเวลา สายฝนยังคงโปรยปรายลงมาอยู่ อย่างสม่ำเสมอ เมื่อผู้หมวดนภาพัฒน์ตัดสินใจเผชิญหน้ากับคุณชายธนกฤษ ในห้องทำงานส่วนตัวของเขา ห้องสี่เหลี่ยมกว้างที่ผนังเต็มไปด้วยภาพถ่ายขาวดำเก่าๆ และตู้หนังสือไม้สักโบราณ กลิ่นอายของความหรูหราผสมกับกลิ่นอับชื้นแปลกๆที่ไม่น่าจะมีในห้องที่เปิดใช้งานเป็นประจำอย่างห้องนี้ คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเลือกสร้างรีสอร์ทที่นี่ คุณชายธนกฤษเอ่ยขึ้นก่อนที่ผู้หมวดพัฒน์จะทันได้ถามคำถามแรก เขาเดินไปที่หน้าต่างบานใหญ่ มองออกไปยังหมอกที่ปกคลุมตัวรีสอร์ท เพราะที่นี่คือจุดที่ความทรงจำจะถูกกลืนหายไปในหมอก เหมือนกับที่ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น ป้าสร้อยที่ยืนอยู่อีกมุมหนึ่งของห้องเริ่มร้องไห้เบาๆ มือสั่นเทาขณะที่เธอถือถาดน้ำชา ลูกชายของฉัน ลูกชายของฉัน เธอพึมพำซ้ำไปซ้ำมาแต่สิ่งที่แปลกคือ ในประวัติของป้าสร้อยที่ผู้หมวดพัดตรวจสอบมา ไม่เคยมีบันทึกว่าเธอมีลูกชายมาก่อนเลย ในระหว่างการสอบสวนนั้นผู้หมวดและลุงเดชก็มาถึงกระท่อมในป่าสถานที่ที่ซ่อนความจริงบางอย่างไว้ ภายในกระท่อมมีร่องรอยของการอยู่อาศัยใหม่ๆและที่น่าตกใจคือ พวกเขาพบพลอยที่ถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน แต่สภาพของเธอกลับไม่ได้ดูทรุดโทรมอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับคนที่ถูกจับขัง เขา เขาบังคับให้ฉันอยู่ที่นี่ พลอยได้พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่ดวงตาของเธอกลับดูว่างเปล่า คุณชายธนกฤษเขาต้องการให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม พลอยพูดขึ้น ขณะที่ทุกคนกำลังพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์และเหตุการณ์อยู่นั้น ป้าสร้อยก็ปรากฏตัวที่ประตูกระท่อม มือถือปืนเก่าๆสนิมเขรอะ ทุกคนต่างหยุดตะลึงกับสิ่งที่เห็น พร้อมกันนั้นป้าสร้อยก็ตะโกนขึ้นมาพร้อมกับน้ำตาไหลอาบแก้ม พวกเธอไม่เข้าใจ ฉันต้องปกป้องเขาต้องปกป้องความลับในสถานที่แห่งนี้ เมื่อป้าสร้อยพูดจบผู้หมวดพัดก็ถามว่าความลับมันคืออะไรกัน ผู้หมวดถามเพื่อต้องการคำตอบและพยายามประวิงเวลาไปในตัว ป้าสร้อยได้ตอบว่า พวกผู้หญิงพวกนี้ พวกเธอเหมือนกับคนที่ทำร้ายลูกชายของฉัน ป้าสร้อยพูดพลาง เขาตายเพราะผู้หญิงแบบพวกเธอ และตอนนี้ฉันต้องช่วยคุณชายธนกฤษกำจัดพวกเธอ เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนสับสนยิ่งขึ้นคือ ภาพถ่ายเก่าที่ร่วงหล่นจากกระเป๋าของป้าสร้อย เป็นภาพของหญิงสาวในชุดพยาบาลที่ดูคล้ายป้าสร้อยในวัยสาว ยืนคู่กับชายหนุ่มในเครื่องแบบทหาร ชายที่มีใบหน้าเหมือนคุณชายธนกฤษราวกับแกะ ความจริงที่เริ่มปรากฏ แต่กลับยิ่งทำให้เรื่องราวทั้งหมดชวนสับสนมากขึ้น ใครกันแน่ที่เป็นลูกชายของป้าสร้อย ทำไมคุณชายธนกฤษถึงมีรูปร่างหน้าตาเหมือนชายในภาพถ่าย และทำไมพลอยถึงดูไม่ตื่นตระหนกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ฝนเริ่มตกหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ทุกคนต่างพยายามหาคำตอบให้กับปริศนาที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้เลยว่าความจริงที่แท้นั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าใครจะจินตนาการได้ ฝนยังคงตกอย่างหนัก สายลมหนาวก็พัดแรงขึ้นในคืนที่ไร้ดวงดาวเช่นนี้ ผู้หมวดนภาพัฒน์นั่งอยู่ในห้องทำงานชั่วคราวของเธอที่โรงแรมใกล้ๆรีสอร์ท เธอกำลังพยายามต่อจิ๊กซอว์ของคดีนี้ ภาพถ่ายเก่า บันทึกประจำวันของป้าสร้อย และหลักฐานต่างๆถูกวางกระจายอยู่บนโต๊ะ สมองของเธอเริ่มเชื่อมโยงจุดต่างๆเข้าด้วยกัน ขณะที่เธอกำลังตรวจสอบเอกสารเก่าๆ เธอพบจดหมายฉบับหนึ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในซองจดหมายปิดผนึก ลายมือหวัดๆของคุณชายธนกฤษเขียนถึงป้าสร้อยว่า แม่ครับ ผมรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันผิด แต่เราต้องทำเพื่อน้องชาย เพื่อธนกรที่ต้องตายเพราะผู้หญิงพวกนั้น แม่ต้องช่วยผมต่อไป ต้องกำจัดผู้หญิงที่เหมือนพวกเธอให้หมด อย่าให้ใครรู้ความจริงเด็ดขาด ความจริงที่เริ่มปรากฏ ป้าสร้อยไม่ใช่แค่แม่บ้านธรรมดาของรีสอร์ทอีกต่อไป แต่เธอคือแม่ของคุณชายธนกฤษและธนกรชายในภาพถ่ายนั่นเอง แล้วทำไมเธอถึงต้องปลอมตัวเป็นแม่บ้าน และอะไรคือเรื่องราวของธนกรชายอีกคนที่เพิ่งปรากฏชื่อออกมาในตอนนี้ ในขณะเดียวกันนั้น ที่กระท่อมในป่า ลุงเดชแอบติดตามคุณชายธนกฤษและได้ยินการสนทนาระหว่างเขากับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง พรุ่งนี้ต้องจัดการให้หมด เสียงคุณชายธนกฤษดังขึ้น ทั้งตำรวจหญิงคนนั้นและไอ้คนสวนแก่ๆ มันรู้เรื่องมากเกินไปแล้ว แล้วยายพลอยนั่นล่ะ เสียงชายปริศนาถามธนกฤษขึ้น เธอเป็นส่วนหนึ่งของแผน เธอจะเป็นเหยื่อคนสุดท้ายในพิธีกรรมของเรา วันที่น้องชายผมตาย เขาถูกกลุ่มผู้หญิงหลอกไปฆ่าในพิธีกรรมบ้าๆบอๆของพวกเธอ วันนี้ผมจะทำพิธีกรรมแก้แค้นให้สำเร็จ เมื่อได้ยินดังนั้น ลุงเดชก็รีบวิ่งกลับมาเพื่อเตือนผู้หมวดนภาพัฒน์ แต่เขากลับพบว่าตัวเองถูกดักรออยู่กลางทาง ร่างสูงใหญ่ในชุดดำยืนขวางเขาไว้ พร้อมกับเงาร่างอีกสองสามคนที่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาล้อมรอบเขา ที่รีสอร์ทผู้หมวดนภาพัฒน์กำลังจะโทรแจ้งกำลังเสริม แต่สัญญาณโทรศัพท์กลับถูกตัดขาด ไฟในรีสอร์ทดับพร้อมกัน เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากระเบียงทางเดิน พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆของคุณชายธนกฤษผู้เป็นเจ้าของรีสอร์ท แพรวาและนุชที่หลบซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้หลังคา เห็นภาพประหลาดผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆ กลุ่มคนในชุดดำกำลังเคลื่อนย้ายอุปกรณ์แปลกๆเข้าไปในกระท่อมในป่า และที่น่าตกใจที่สุดคือ พวกเธอเห็นพลอยเดินตามไปด้วย พลอยที่เป็นเพื่อนสนิทและคนที่พวกเธอกำลังตามหา แต่ท่าทางของพลอยในตอนนี้เหมือนกับว่าเธอกำลังถูกสะกดจิตเอาไว้ เวลากำลังจะหมดลง ความลับที่ซ่อนอยู่เริ่มปรากฏชัด แต่มันกลับนำมาซึ่งคำถามใหม่ๆที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม อะไรคือพิธีกรรมที่คุณชายธนกฤษพูดถึง ทำไมพลอยถึงมีส่วนเกี่ยวข้อง และใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายธรรมะหรืออธรรมในเรื่องราวนี้ แสงจันทร์ในคืนนั้นสาดส่องผ่านเมฆหมอกหนาทึบ เผยให้เห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวที่กระท่อมกลางป่า คุณชายธนกฤษยืนอยู่ท่ามกลางวงเทียนสีแดงเดือด สวมชุดพิธีกรรมโบราณ รอบๆมีร่างในชุดดำหลายคนกำลังท่องคาถาอันแปลกประหลาด พลอยนอนสลบอยู่บนแท่นหินกลางวงพิธีกรรม ผู้หมวดนภาพัฒน์ที่แอบซ่อนตัวอยู่ด้านหลังพุ่มไม้ พร้อมกับแพรวาและนุช เธอส่งสัญญาณให้ทีมตำรวจที่ซุ่มอยู่รอบๆเตรียมพร้อม แต่ก่อนที่จะได้บุกเข้าไป เสียงหัวเราะอันคุ้นเคยก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง สวัสดีค่ะผู้หมวด เสียงของพลอยนั่นเอง เสียงของพลอยดังขึ้น พลอยที่ควรจะนอนสลบอยู่บนแท่นพิธีกรรม แต่กลับยืนอยู่เบื้องหลังของพวกเธอ พร้อมกับรอยยิ้มที่เย็นชา เซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ พลอยพูดต่อ ขณะที่ร่างในชุดดำหลายคนค่อยๆโผล่ออกมาล้อมรอบพวกเธอไว้ คุณคิดว่าฉันเป็นเหยื่อ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ฉันคือผู้นำพิธีกรรมนี้ต่างหาก ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว พลอยคือทายาทของกลุ่มลัทธิโบราณที่เคยประกอบพิธีกรรมสังเวยเลือดบนภูเขาลูกนี้มาหลายชั่วอายุคน และธนกรน้องชายของคุณธนกฤษเป็นหนึ่งในเหยื่อของพิธีกรรมเมื่อยี่สิบปีก่อน แต่พวกเราก็พลาดท่า พลอยเล่าต่อ ธนกรหนีรอด และเขาฆ่าสมาชิกในลัทธิของเราไปหลายคนก่อนจะถูกฆ่าตายในเวลาต่อมา ตอนนี้ถึงเวลาที่ลัทธิของเราจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ในทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น ร่างของพลอยล้มลงกับพื้น เผยให้เห็นป้าสร้อยที่ยืนถือปืนคลุกกุ่นอยู่ด้านหลัง แกคิดว่าแกจะได้ทำพิธีกรรมนั้นอีกครั้งหรือ ป้าสร้อยตะโกนพร้อมกับน้ำตาได้ไหลอาบแก้มของเธอ แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันอีกครั้ง เมื่อคุณชายธนกฤษปรากฏตัวพร้อมกับลุงเดชที่ถูกมัดมือมัดเท้าไว้แน่น แม่ครับ พอได้แล้ว เขาพูดเสียงเรียบ แม่คิดว่าทำไมผมถึงสร้างรีสอร์ทที่นี่ เพราะผมรู้ว่าสักวันหนึ่งพวกมันต้องกลับมา และเราจะได้แก้แค้นให้น้องชายของเราธนกร แต่แม่กลับทำให้แผนการทั้งหมดพัง เพราะความบ้าคลั่งของแม่ จู่ๆเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้ง จากร่างของพลอยที่ควรจะตายไปแล้ว เธอลุกขึ้นยืน เลือดที่ไหลออกมากลายเป็นสีดำ พวกคุณคิดว่าจะหยุดพิธีกรรมนี้ได้ง่ายๆหรือ เธอพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเธอ แต่ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลาย เสียงระเบิดก็ดังสนั่น ทีมตำรวจพิเศษที่ผู้หมวดนภาพัฒน์เรียกมา ได้วางระเบิดควันและบุกเข้ามาจับกุมทุกคน พิธีกรรมถูกขัดขวาง สมาชิกของลัทธิถูกจับรวมถึงคุณชายธนกฤษที่วางแผนใช้พิธีกรรมนี้เป็นเครื่องมือแก้แค้น ความจริงสุดท้ายถูกเปิดเผย ไม่มีใครเป็นฝ่ายธรรมะที่แท้จริง ทุกคนล้วนมีความมืดในจิตใจ ป้าสร้อยถูกส่งตัวไปรักษาอาการทางจิต พลอยและสมาชิกลัทธิถูกดำเนินคดี คุณชายธนกฤษถูกจับในข้อหาวางแผนฆาตกรรม หลายเดือนต่อมา รีสอร์ทหมอกขาวก็ถูกปิดตัวลง เหลือเพียงตำนานลึกลับที่ชาวบ้านเล่าขาน ถึงเรื่องราวของพิธีกรรมโบราณ และการแก้แค้นที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผู้หมวดนภาพัฒน์ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง แต่เธอยังคงหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเลือดของพลอยถึงกลายเป็นสีดำ และเสียงหัวเราะประหลาดนั้นยังคงดังก้องในความทรงจำของผู้หมวด แพรวาและนุชกลับมาเยือนสถานที่นี้อีกครั้งในวันครบรอบหนึ่งปีของเหตุการณ์ พวกเธอยืนมองซากรีสอร์ทที่ถูกทิ้งร้าง และสังเกตเห็นว่าต้นไม้รอบๆกำลังเริ่มกลายเป็นสีดำ ราวกับว่าพิธีกรรมนั้นยังไม่จบสิ้น และความชั่วร้ายกำลังรอเวลาที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของคดีปริศนาตอนห้องลับรีสอร์ทหรูจบลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมรับฟังกันมาโดยตลอด ได้โปรดติดตามเรื่องราวในคดีปริศนาในตอนต่อๆไป ขอบคุณครับ